เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับผมมื้อนี้เรามาเที่ยวงานวัดกัน อันนี้ก็ปลาหมึก ย่างอยู่หน้าวัดนะครับเราก็เติมพลังก่อนก่อนที่เขาไปเดินเล่นอยู่ในวัดนะครับผม
ครับลำมื้ออื่นค่อยเอารถนี่แห่
เรียบร้อยยี่สิบบาทได้สองตัวปลาหมึกบดบดบดไปพี่น้องเราเข้าไปข้างในดีกว่า
แม่ จาก ศิลปุ
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกครับลูกหลานนี่ครับขายลูกชิ้นหน้าวัดครับผม อันนี้เป็นทางเข้าวัด นี่แล้วบรรยากาศก็คึกคืนมื้อนี้คน เดี๋ยวคนก็มาครับพี่น้อง นี่คือภายในวัดนะครับนี่ของเล่น ปาลูกโป่งม้าหมุนหมอลำเยอะแยะเลยพี่น้อง ม่วนกรุ๊บนี่คนยังน้อยเดะนี่คนมาหลายอยู่กว่านี้เต็มวัด เอาละครับอันนี้เป็นร้านของผมเองนะครับขายกางเกงยีนแฟชั่นของผู้หญิงนะครับผมมาใหม่แล้วก็ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับผมนี่อันนี้บรรยากาศภายในเป็นจังซี่ครับ คนเริ่มมาแล้ว มาปาโป่งกัน พาลูกชายมาปาโป่งกันนะนี่ครับพี่น้อง ลูกชายอยากตักไข่มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิตักได้อิหยังมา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  ตักกี่ลูก ตักกี่ลูก
พ่อพ่อของเรากี่บาท
เอาสามลูกพอ
โอเค
ตักมาอีก ลูกแรกดูว่าจะได้ลูกอะไรนี่นี่ของรางวัลนะทุกคน สองลูก เอาอีกเอาอีก นะเอาเปิดนี่นี่วาง เอาเปิด จะได้อะไร
ปีบ
บี้บี้ เอาบีบ เออ เลขห้าอันไหนเลขห้า
โอ้
ได้ดินสอเอาเก็บไว้อ่ะเขียนใหม่
เบอร์หนึ่งเบอร์เจ็ดเจ็ด
เลขหนึ่ง
อะไร
เลขเจ็ดเหรอ
เจ็ดเจ็ดไหนอ่ะ
เลขเจ็ดไอ้นี่
ได้ที่รับก่อน
เอาอีกใบหนึ่ง เลขห้าเลขเจ็ด
ใครเดี๋ยวมาดิ
เหลืออีกยังยังโยนใส่นั้นแล้วเอาอีกลูกหนึ่ง
เลขอะไร
เลขอะไรเลขห้า
ห้าอีกแล้ว ห้า
เอาเบอร์ใช่ไหม
เอาเลขห้า ที่สองสองแท่งเดี๋ยวที่สองมาสองแท่ง
เอาจับเลย
ได้ดินสอสองแท่ง ไป เฮ้ยไม่ลงว่ะ อ่ะลงไปใหม่
อาศัย
ไม่ลงว่ะ จะหมดแล้ว